มาเบล-นุ้ยหลิว ร่วมเฟ้นหาสุดยอดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่นที่ สิบสาม จัดโดยกรมสุขภาพจิต เพื่อสนองต่อพระดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ TO BE NUMBER ONE ในการที่จะปลุกพลังสร้างกระแสความต้องการของเยาวชน ที่จะเป็นคนเก่งคนดีมีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติ พร้อมชวนน้องๆเยาวชนที่มีความสามารถเป็นสมาชิก TO BE NUMBER ONE อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี เกรดเฉลี่ยผลการเรียนในปีที่ผ่านมาไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า จากทั่วประเทศเข้าร่วมประกวด
การประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one ซึ่งเราเรียกว่า To be number one Idol นะคะ รุ่นนี้ก็คือ สิบสาม มีความสามารถอยู่ในบางเรื่องแต่ไม่มีเวทีแล้วไม่มีโอกาส พยายามจะหากิจกรรมเป็นทางเลือกให้น้องหลาย ๆ อย่าง และหนึ่งในนั้นก็คือการเป็นเยาวชนต้นแบบ การประกวด To be number one Idol นี่นะคะ เอ่อ เราก็ไปเลือกมาจากภาค รวมแล้วก็ รุ่นละ สี่สิบ คน เพื่อจะมาคัดเลือกอีกทีหนึ่งให้เหลือผู้ชาย สิบ ผู้หญิง หก นะคะ เอ่อ หลักสำคัญที่เราเลือก สิบหก คนเนี่ย เราก็จะให้ไปเป็นตัวแทน สี่สิบ คน เอ่อ ตามเสด็จ เอ่อ องค์ประธานไปทำงานต่างจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งตอนนี้รุ่น สิบสอง ก็กำลังทำงานอยู่นะคะ เอ่อ ส่วนที่ไม่ติดหรืออยู่ใน สี่สิบ คนแล้วต้องออกจากบ้านไปนั้นก็เขากลับไปเป็นแกนนำ ชมรม To be number one ในจังหวัด ในอำเภอ ในโรงเรียนของเขา เขาสามารถที่จะเป็นแบบอย่างที่ดี เพราะเขาก็ได้รับความรู้แล้วก็ เอ่อ เพิ่มเติมทักษะอะไรต่างๆ จากในบ้าน To be ไป อย่างน้อยก็ สอง อาทิตย์ขึ้นไป ถึงจะ ถึงจะได้กลับบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า เอ่อ มีประโยชน์มาก เดิมทีเขาก็เป็นสมาชิกอยู่แล้ว แต่กลับไปเนี่ยเขาเป็นแกนนำแน่นอนค่ะ
ผ่านมาเขาก็จะดูรุ่นก่อนๆนะคะแล้วก็มีการศึกษาอย่างที่นุ้ยบอก เพราะว่าตอนนี้ทางด้านโซเชียลมันพัฒนาไป ไปมากๆ ไม่ว่าจะในเรื่องของร้องเพลงหรือว่าการเต้น อันนี้เขาก็ศึกษานอกจากสิ่งที่เขาได้เรียนของเขาเองแล้ว หรือว่าการทำคะแนน ที่เขาจะต้องทำเกรดให้ดีเพื่อที่จะมาประกวดเนี่ยค่ะก็ปีนี้ก็เลยตื่นเต้นที่จะรอดูว่า ปี สิบสาม จะเป็นยังไง
ค่ะ สิ่งที่อยากแนะนำน้องๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เด็กๆส่วนมากก็จะสืบโซเชียลเยอะ อยากให้น้องๆหาตัวเองให้เจอ คือถ้ายังไม่เป็นยังไม่รู้ว่าเราอะไรยังไงอ่ะทำในสิ่งที่รัก แล้วก็สำคัญเลยเวลาขึ้นเวทีอะไรเราเป็นตัวเอง เรามีความสุขกับสิ่งที่เราโชว์เป็นธรรมชาติของเรา เราอยากเจอเด็กที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็มีเสน่ห์แบบธรรมชาติ ที่เหลือในเรื่องเต้นเรื่องร้องเนี่ยในบ้านหรือว่าคุณครูจะช่วยเสริมเติมให้กับน้องๆ
ก็อยากเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ ที่แบบมีความสนใจในเรื่องของ การแสดงหรือว่าการการร้องเพลงหรือหรือเรื่องเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มาประกวดกันเยอะๆนะคะพี่ว่าโอกาสแบบนี้มัน มันมีประโยชน์กับเรามากๆในอนาคตอะค่ะเมื่อสามปีที่แล้วหนูก็เลือกที่จะรับโอกาสนี้ไว้ แล้วก็มันทำให้หนูเป็นหนูในทุกวันนี้ก็เลย อยากให้น้องๆมาประกวดกันเยอะๆนะคะ